สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการบันทึกข้อมูลนะครับ ทีนี้มาที่ หน้าเข้ารับบริการนะครับ เลือกผู้ป่วยที่เราต้องการนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่า มีการ บันทึกข้อมูลในส่วนของหัตถการนะครับ ในส่วนของหัตถการต่างๆ เราสามารถที่จะเข้ามาเพิ่มได้ใน ไฟล์ setting นะครับ แล้วก็มาที่ sheet procedure นะครับ ก็จะมีหัตถการต่างๆ ที่ผมใส่ไว้แล้วก็แยกเป็นหมวดหมู่นะครับ เช่นหัตถการในหมวดหมู่ของ การกายภาพบำบัดการฟื้นฟูนะครับ ก็จะมี รหัส หัตถการนะครับที่เป็น procedure ID นะครับตัวนี้ห้ามซ้ำนะครับ แล้วก็ procedure code นะครับ ตัวนี้ก็ห้ามซ้ำเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของชื่อนะครับ ชื่อหัตถการ แล้วก็วงเล็บว่า เป็น หน่วยแบบไหนนะครับ เช่น หน่วยจุดนะครับ เช่นการ ประคบแผ่นร้อนเป็นจุดนะครับ แล้วก็ราคาต่อหน่วยก็จะเป็น 60 บาทนะครับ เช่น การ มัสซาจนะครับ ครั้ง 110 บาทเป็นต้นนะครับ หรือว่าการใช้ shock wave นะครับ 220 บาท อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สมมติว่าผมจะ ใช้สมมติว่าเป็นดึงหลัง ดึงคอนะ cervical traction นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะ cervical traction นะครับ ครั้งละ 140 บาท ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ สมมติว่าเราต้องการที่จะปรับราคาเนาะ เป็น 150 บาทนะครับ ตัวนี้ปิดไปก่อนนะครับ กด refresh นะครับ ทุกครั้งเวลาเรามีการอัปเดต ตัวฐานข้อมูลนะครับ procedure เนาะ เราจะต้องมีการ กด refresh นะครับ เพื่อเป็นการ reload ข้อมูล เข้าไปในฐานข้อมูลของ เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาจะบันทึกนะครับ รอสักครู่นะครับ ข้อมูล ICD-10 อาจจะยัง มาช้านะครับ Cervical traction นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 150 บาทนะครับ ตามที่เรากำหนดเนาะ ทีนี้ในส่วนของการบันทึก ทางทันตกรรมนะครับ ผมใส่เป็น ทางทันตกรรมให้ไปด้วยเนาะ เช่น เดี๋ยวมีขูดหินปูนนะครับ ขูดหินปูนนะครับ ขูดหินปูนทั้งปากขูดหินปูนธรรมดาก็800 บาทนะครับก็จะขึ้น ตรงตามที่ นี้เลยนะครับ สมมติว่าเราถอนฟันเนาะ เพิ่ม ถอนฟัน ถอนฟันแท้นะครับ ซี่700 บาทเนาะถ้าเราเพิ่ม เปลี่ยนเป็น2ซี่อะไรก็ได้นะครับเราก็เพิ่มเองเนาะ140นี่ก็ได้แล้วก็กำหนดเองตัวนี้ไม่ได้ตั้งออโต้ให้นะ เราต้องพิมพ์เพิ่มเข้าไปเนาะ ครับ อย่างเงี้ย2จุดเราก็ใส่เองนะครับ ราคาก็จะอัปเดตให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ปรับได้นะครับเราจะพิมพ์รายละเอียดเข้าไปได้นะครับ อย่างเงี้ยก็ใส่เข้าไปได้นะครับสมมติว่าเราเพิ่มราคาเข้าไปเนาะ ทีนี้เวลาเราปริ้นเนาะ ปริ้นใบเสร็จ มันก็จะมาอยู่ใน ใบสั่งยาครับขอโทษ ใบสั่งยาที่รวมค่าหัตถการทั้งหมดนะครับ รวมยาด้วยและรวมหัตถการด้วยนะครับ แต่ถ้า เราจะ ปริ้นใบสั่งยาเฉพาะยาอย่างเดียวนะครับ มันก็จะมาเฉพาะยานะครับไม่ได้รวมพวกหัตถการนะครับ แต่เราจะปริ้นใบเสร็จเนาะ แสดงทุกรายการนะครับ มันก็จะมาหมดนะครับ จุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียด ก็จะมาด้านหลังเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่มีการอัปเดตนะครับ ในส่วนของ การ ลงข้อมูลหัตถการเนาะเราสามารถที่จะมาเพิ่ม รายละเอียดของหัตถการในหน้า นี้ได้ตรงเลยนะครับ แล้วก็ใส่กำหนดราคาด้วยนะครับอย่าลืมวงเล็บว่า หน่วยของเราด้วยนะครับว่าเป็นซี่อะไรเงี้ยนะครับ หน่วยเป็นอะไรนะครับ ผมก็จะใส่เดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้ให้นะครับ จะได้ง่ายนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็แนะนำประมาณนี้ครับสวัสดีครับ